ทำไมในหนังสือถึงบอกว่าเฮ้ย lead ถูกสุดมันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเลือก
อันนี้ simple มากเลยครับ จริงๆ เรายิง ad อะเราไม่ได้อยากได้ผลลัพธ์ของ ad
อืม
เราอยากได้ยอดขายถูกไหมครับ
อืม
หลายๆครั้งอะการที่ lead ถูกคนทักเยอะราคาถูกมันไม่ได้นำมาซึ่งยอดขายจริงสมการมันตรงตัวมากเลยคือ ก็จริงๆเราอยากได้ยอดโอเค ถ้า lead ถูกแล้วนำมาซึ่งยอด อันนี้จบ อันนี้ทุกคนใฝ่ฝัน ideally ทุกคนอยากได้
อ่า ครับ อ่าอ่าอ่า
แต่ความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น คือเราต้อง track ด้วยว่าไอตัว lead เนี่ยจริงๆอะมาจากแคมเปญไหนอะไรยังไงไม่ใช่
อืม
track รวม อย่างเช่นผมเคยเจอเคสแบบพลาดเละๆงงๆอะฮะคือสมมติเขายิง ad ไปแล้วอันนี้ lead ถูกอีกอันนึง lead แพง
อืม
แล้วเขาก็ปิดอันที่ lead แพงแล้วเปิด lead ถูก
อ่า
ปรากฏไอ้ lead ถูกเนี่ยไม่ได้ยอดเลย ไอ้ lead แพงอะได้ยอด
อืม ครับอ๋อ
แล้วเขาก็งงว่าฉันทำอะไรผิด แล้วก็ไปนั่ง optimize อยู่นั่นแหละกับไอ้ตัว lead ถูก
เออ
แล้วมันก็ไม่ได้ยอดอยู่ดี การทำให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงอ่ะมันยาก แต่ว่าผมรวมมาแล้วถ้าจุดดีคือเหมือนเรารวมทั้งด้านแบบกลยุทธ์ วิธีคิด การวัดผล การยิง ad การทำคอนเทนต์ การจัดการเรื่อง branding การจัดการ project management ต่างๆ พวกนี้โหเรายัดอยู่ในเรื่องเดียวกัน ซึ่งจริงๆอ่ะหนึ่งบทแทบจะเป็นหนึ่งวิชาเรียนในป.ตรีป.โทได้เลย แต่ผมคุยตรงๆเนื้อหาไม่ใช่เนื้อหาเด็กๆเหมือนเนื้อหาสำหรับแบบคนค่อนข้างเอาจริงอ่ะ
อ่าโอเค อืม
เหมือนแบบเลเวลกลางขึ้นไปอ่ะ เหมือนถ้าคุณแบบเหมือนเอ้ยทำเล่นๆดีกว่า อันเล่มนี้อาจจะไม่เหมาะผมคุยตรงๆเนาะ
อืม
แต่ถ้าคุณแบบอยากจะจริงจังกับธุรกิจ
อืม
อยากจะ
อืม
grow ให้มันใหญ่ขึ้น อยากจะไป100 ล้าน เล่มเนี้ยผมว่าเหมาะมาก
อืม